เกษตรกรรมเป็นฐานทางด้านเศรษฐกิจของสังคมไทยมาแต่ดั้งเดิม เกษตรกรถือเป็นกระดูกสันหลังของชาติที่ทำการผลิตหล่อเลี้ยงสังคมไทยมาโดยตลอด การเปิดประเทศเพื่อการค้าขายกับต่างประเทศได้เปลี่ยนวิถีการเกษตรแบบพอกินพอใช้ ไปสู่การผลิตเพื่อการค้าขาย สินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศคือ ข้าว ยางพารา ไม้สัก ล้วนเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของเกษตรกรทั้งสิ้น เมื่อเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ การขยายตัวของธุรกิจการเกษตรและระบบตลาดเสรี ส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อเกษตรกรรายย่อยของไทยที่ไม่สามารถแข่งขันกับกลุ่มทุนในธุรกิจการเกษตรรายใหญ่ๆได้ เกษตรกรส่วนหนึ่งจึงแสวงหาหนทางอยู่รอด โดยเปลี่ยนสถานะไปเป็นแรงงานรับจ้าง ทั้งในและนอกภาคเกษตรซึ่งถูกจัดเป็นแรงงานนอกระบบที่ไม่มีกฎหมายคุ้มครองสิทธิจากการถูกเอารัดเอาเปรียบ และไม่มีสวัสดิการสังคมดูแลอย่างทั่วถึง บางส่วนซึ่งมีจำนวนน้อยหันไปทำเกษตรกรรมทางเลือก เกษตรอินทรีย์และมีเกษตรกรรายย่อยอีกจำนวนมาก ที่ต้องเผชิญกับปัญหาที่หนักหน่วงหลายด้านเช่น ขาดเงินทุน ขาดปัจจัยการผลิต ขาดตลาดเพื่อขายผลผลิตทำให้เกษตรกรจำนวนมากจึงเข้าสู่เส้นทางของระบบเกษตรพันธสัญญา เกษตรพันธสัญญาถูกบรรจุอยู่ในแผนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่คณะรัฐมนตรีมีมติรับรอง เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อหวังจะใช้เป็นแนวทางหนึ่งในการช่วยขจัดความยากจนให้กับเกษตรกรรายย่อย การทำสัญญาระหว่างเกษตรกรกับกลุ่มทุนทำให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งทุนปัจจัยการผลิตและการตลาด แต่เมื่อเกษตรกรเข้าสู่วงจรการพึ่งพาทุนและปัจจัยการผลิตจากนายทุนก็เปิดช่องให้นายทุนมีอำนาจในการกำหนดราคาโดยเกษตรกรไม่สามารถมีอำนาจต่อรองใดๆ การผลิตในระบบเกษตรพันธสัญญา บริษัทอุตสาหกรรมเกษตรต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของที่ดิน แหล่งน้ำ และโรงเรือนสำหรับเลี้ยงสัตว์
ก็พบว่าการทำเกษตรพันธสัญญาในความหมายที่เราได้ศึกษาก็คือว่า คือการที่เกษตรกรมีภาระผูกพัน กับบริษัทหรือคนกลางนะฮะโดย บริษัทหรือคนกลางจะเป็นคนกำหนดเงื่อนไขต่างๆให้เกษตรกรได้ปฏิบัติตาม
ดูเหมือนเขาจะมองเห็นตัวรายได้ที่ชัดเนาะ เป็นตัวเลขการตลาดที่แน่นอน ปัจจัยการผลิตมีคนมาหนุน กระบวนการผลิตมีคนมากำกับเขาทำหน้าที่อย่างเดียวคือใช้แรงงาน เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเมื่อใช้แรงงานอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ลงทุน รู้สึกเหมือนกับไม่ได้ลงทุนอย่างอื่นเนี่ยแล้วก็มีรายได้ที่คิดว่า ตัวเลขมันยั่วยวนใจเนี่ยเขาก็กระโดดเข้ามานะ
ระบบความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทกับเกษตรกร ในระบบเกษตรพันธสัญญา แตกต่างกันออกไปในหลายรูปแบบ ระบบเกษตรพันธสัญญาแบบจ้างทำการผลิต เช่นในกรณีการเลี้ยงหมู บริษัทผู้ว่าจ้างจะเป็นผู้จัดหาลูกหมู อาหาร สัตวบาล และยา เกษตรกรเป็นผู้รับจ้างเลี้ยง โดยใช้ที่ดินของตนเองกู้เงินมาปลูกสร้างโรงเรือน ใช้แรงงานในครัวเรือน หรือว่าจ้างมา ให้อาหาร ทำความสะอาด เฝ้าระวังดูแล จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ส่วนหมู บริษัทเป็นเจ้าของ เกษตรกรได้ค่าจ้างเลี้ยง ตามน้ำหนักต่อกิโลกรัม ถ้าเลี้ยงหมูไม่ตาย จึงจะได้โบนัส ระบบเกษตรพันธสัญญา แบบกำกับการผลิต และผูกขาดผลผลิต พบในกรณีการเลี้ยงไก่ และการผลิตเมล็ดพันธุ์ กรณีการเลี้ยงไก่ บริษัทจะจัดลูกไก่ หรือไก่สาว อาหารไก่ ยา และสัตวบาลให้ก่อน โดยจะหักคืนตอนขายผลผลิต เกษตรกรต้องใช้ที่ดินของตนเอง และลงทุนสร้างโรงเรือน ซึ่งเกษตรกรจำนวนมากต้องไปกู้เงิน และจัดหาอุปกรณ์การเลี้ยง แรงงาน จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า เป็นผู้ดูแลให้อาหาร ทำความสะอาดเล้า เก็บไข่ ผลผลิตที่ได้ บริษัทเป็นผู้ผูกขาดรับซื้อ และกำหนดราคาประกัน กรณีการผลิตเมล็ดพันธุ์ บริษัทเป็นผู้กำหนดพื้นที่ เมล็ดพันธุ์ ให้สินเชื่ออุปกรณ์ ปุ๋ย และยา ซึ่งบริษัทจะหักคืนภายหลัง เกษตรกรจัดหาที่ดินและแรงงาน ทำหน้าที่ปลูก รดน้ำ ผสมเกสร ดูแล เก็บเกี่ยว และแปลเป็นเมล็ดพันธุ์ ผลผลิต บริษัทจะผูกขาดการรับซื้อ และจะมีการตรวจสอบคุณภาพ หากไม่ผ่านเกณฑ์ บริษัทจะไม่จ่ายเงิน และไม่คืนเมล็ดพันธุ์ให้ ซึ่งส่งผลให้เกษตรกรแบกภาระหนี้สินจากสินเชื่อ ระบบเกษตรพันธสัญญากำกับการผลิต และผลผลิตระบบตัวแทน พบในกรณีปลูกข้าวโพด และปลูกอ้อย เป็นระบบความสัมพันธ์ผ่านตัวแทน ที่เรียกว่าคนกลาง หรือโบรกเกอร์ ในกรณีปลูกข้าวโพด คนกลางเหล่านี้เรียกว่าตัวแทนส่งเสริมอิสระ ในกรณีการปลูกอ้อย เรียกว่าหัวหน้าโควต้า ทำหน้าที่ประสานและทำสัญญากับบริษัท กรณีปลูกข้าวโพด บริษัทจะมีบทบาทในการวางแผนการผลิตร่วมกับตัวแทน ให้สินเชื่อ ขายเมล็ดพันธุ์ และกำกับดูแลการปลูกผ่านตัวแทน เกษตรกรใช้ที่ดินทั้งของตัวเองหรือเช่า เพื่อทำการเพาะปลูกตามแผน เมล็ดพันธุ์จะได้จากตัวแทน ซื้อปุ๋ยเอง ทำการไถที่ เพาะปลูก ฉีดพ่นยา บำรุงรักษา และจ้างแรงงานเก็บเกี่ยว ผลผลิต บริษัทผูกขาดการรับซื้อ ในราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว กรณีการปลูกอ้อย บริษัทจะควบคุมโควต้า และพื้นที่ทำการผลิตอ้อย ให้สินเชื่อค่ารถไถ ค่าพันธุ์อ้อย ค่าตัด และค่าขนส่งอ้อย เกษตรกรต้องรวมกลุ่มเข้าโควต้า ใช้ที่ดินตัวเอง ซื้อพันธุ์ ซื้อปุ๋ยเอง รถไถของตัวเอง หรือจ้างมา จ้างคนงานปลูก ฉีดพ่นยา ดูแลรักษา รวมทั้งจ้างตัดอ้อย จ้างขนส่ง ส่วนผลผลิต บริษัทจะผูกขาดการรับซื้อผลผลิต โดยคิดจากน้ำหนัก และค่าความหวานของอ้อย ซึ่งบริษัทเป็นผู้ตรวจสอบ ระบบเกษตรพันธสัญญา สินเชื่อปัจจัยการผลิต พบในกรณีการเลี้ยงปลา บริษัทจะตรวจสอบความพร้อมเรื่องทุนและอุปกรณ์ จำหน่ายพันธุ์ปลา ให้สินเชื่อซื้ออาหารปลา เกษตรกรจะใช้แหล่งน้ำสาธารณะตามธรรมชาติ ลงทุนสร้างกระชัง ซื้อพันธุ์ปลา อาหารปลา ใช้แรงงานในครัวเรือน ให้อาหาร เฝ้าระวังดูแล ส่วนผลผลิต จำหน่ายในระบบขายส่ง ที่ถูกผูกขาดกำหนดราคา โดยบริษัท หรือผู้ค้าในเครือข่ายและนอกเครือข่าย การผลิตในระบบเกษตรพันธสัญญาจะเป็นทางเลือก ทางรอด ให้กับเกษตรกรของไทยได้หรือไม่ ก็คงต้องมาพิจารณากันในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
พอพูดถึงระบบเกษตรเป็นวิถีชีวิตนะ และระบบเกษตรพันธสัญญามาทำลายวิถีชีวิต ทำลายสภาพแวดล้อมทำลายวิถีชีวิตทำลายการเปลี่ยนแปลงทำลายภูมิปัญญาด้วยนะ มันเป็นระบบที่เริ่มต้นมาจากทุนนะ ที่จะเข้ามาครอบงำวิถีของชาวบ้านนะ ทั้งวิถี การผลิตเนาะ ทั้งทั้งวิถีชีวิตเลยนะและขณะเดียวกันก็เข้ามาใช้ประโยชน์จากทรัพยากรและปัจจัยการผลิตที่ที่ชุมชนเขามีเนาะ แต่ก็เอาไปเพื่อการไปเพื่อประโยชน์ของของทุนโดยเฉพาะนะแล้วก็ทุนไม่ได้เข้ามาร่วมรับผิดชอบอะไรเลย ใช้ประโยชน์จากชาวบ้านซึ่งต้องอยู่กับธรรมชาติตรงนั้นเนี่ยให้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติตรงนั้นชาวบ้านด้วยกันก็เลยไม่ค่อยต่อต้านนะ ผมเท่าที่ผมเห็นเนี่ยยังไม่เห็นข้อมูลเกษตรกร คนไหนเนาะ ที่ทำพันธสัญญาเนี่ย ร่ำรวยขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็พออยู่ได้ส่วนใหญ่ก็ส่วนหนึ่งก็ล้มละลายไปแล้ว
ถ้าพูดถึงเกษตรพันธสัญญานะ ผมมองว่าเกษตรพันธสัญญาเนี่ย มันมีทั้งแง่ดีและแง่เสีย แง่ดีคือคือการหลักมีหลักประกันนะ แง่เสียคือการถูกเอารัดเอาเปรียบเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นคนซื่อ ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมัน น้อยเกินไปนะกับกับกับการลงทุน เกษตรกร ลงทุนไปเยอะ เพราะนั้นก็อยากจะได้ผลผลิตเยอะๆ เพราะฉะนั้นเกษตรกรไปไหนไม่ได้ก็ต้องเฝ้าดูแลพวกนี้นะครับในในลักษณะว่าถ้าไฟดับก็มีปัญหา บางทีไก่ตายทั้งเล้าเงี้ยนะไฟดับ โรงงานเขาซื้อเนี่ยซื้อที่คุณภาพของผลผลิต ถ้าผลผลิตไม่ดีข้าวโพดเนี่ยถูกคัดออกเยอะใช่ไหม ผลตอบแทนก็น้อยเพราะฉะนั้นวันๆก็จะขลุกอยู่ในไร่นะก็ส่วนปัญหาสุขภาพอีกอันก็คือ การที่ต้องเข้าไปอยู่ใน โรง เลี้ยงสัตว์นานๆเรื่องของฝุ่นเรื่องของ ขนเรื่องของ ยาที่ต้องฉีดบ้างอะไรเงี้ยนะมันก็มีผลกระทบ กลุ่มอ้อยเป็นกลุ่มที่มีปัญหารุนแรงมากในเรื่องของการใช้สารเคมีทุกทุกที่เลยนะครับเพราะว่า โดยเฉพาะยายาพวกฆ่าหญ้าฆ่าพวกเครืออะไรพวกนี้นะ เขาใช้รุนแรงมากนะแล้วก็ มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสูงจริงๆบริษัทควรจะต้องมารับผิดชอบตรงนี้เพราะว่าเกษตรกรต้องมา ลงทุนแทนเนี่ย โรงเรือนเนี่ยคิดดูแล้วกันว่าโรงเรือนเท่าไหร่ล้านกว่าบาทที่ดินอีก ของนะสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่างๆเนี่ยปัญหาแรงงานอีกไม่ต้องมีเสียสวัสดิการอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะ แล้วผลตอบแทนเองบางที เราไปวิเคราะห์เนี่ย สิบปียังไม่ขึ้นเลย นะ อาหารขึ้นอะไรขึ้น ค่าแรงขึ้นค่าไฟฟ้าขึ้นเงี้ยนะครับแล้วบริษัทเองก็เพียงแต่ ได้ผลผลผลิตไปนะไม่ไม่ได้รับความเสี่ยงอะไรเลย แล้วสวัสดิการต่างๆเกษตรกรเองก็ก็ไม่เคยได้เนี่ยตรงเนี้ย
มันกลายเป็น ความมั่นคงของชาติที่พูดถึงเรื่องอาหารไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยยังมีบริษัทไม่กี่บริษัทที่จะยึดกลุ่มอาหารแล้วมันพูดถึงความมั่นคงของชาติด้วย นั้นถ้าชาติยอมให้ บริษัทสี่ห้าบริษัทยึดกลุ่มอาหารของประเทศได้ทั้งหมดเนี่ย แล้วให้พี่น้องเป็นคนผลิตให้ผลิตให้มันจะเกิดอะไรขึ้น พอเรามาศึกษาก็จะเห็นว่า อัตราความเสี่ยง พี่น้องต้องแบกรับความเสี่ยงหมดเลย บริษัทเนี่ยไม่ไม่ไม่มีอะไรที่เป็น ต้องเสียหายเลย มีแต่คอยดักกินกำไรทุกทุกทุกขั้นทุกขั้นตอน แต่ว่าภายใต้ความ ตกลงกันเนี่ยมันไม่เป็นธรรมสำหรับพี่น้อง ไม่เป็นธรรมในแง่ที่ผลต่างที่ได้รับกับความเสี่ยงที่มี
สัญญาเลี้ยงไก่เพิ่นก็บ่เห็นนำดอกจ้าเพราะว่าอยู่นำบริษัทเพิ่นพุ่นละจ้า เฮ็ดอยู่บริษัทพุ่นละจ้าเฮาก็ขอเฮาบ่ได้มานำอยู่นำเพิ่น เพิ่นบ่ให้เห็นละจ้าเส้นเพิ่นก็ว่าเส้นนี้ก็เส้นนำเพิ่นไป จ้าไก่ตายไก่ตายไก่เสียเพิ่นหักหมดแล้วจ้า แล้วเพิ่นสิหักเท่าใดเฮาก็บ่รู้เอาคันบ่เลี้ยงก็เป็นหนี้เพิ่นคันบ่เลี้ยงก็จักสิหยังใส่เพิ่นละจ้าเป็นหนี้แล้วมันออกบ่ได้จ้าเพราะว่ามันเข้าไปในแล้ว ใบหยังก็อยู่นำธกสหมดบ่มีหยังข้างบ้านคันบ่เฮ็ดก็จักสิเอาหยังมา
บริษัทกำหนดเองเลยนะคะ
ค่าจ้าง
เรื่องค่าจ้างเรื่องอะไรจะบริษัทเป็นคนทำเองหมดเลย
รับจ้างเลี้ยงอ่ะ เพราะเขาเขาคิดเป็นโลมาให้เรานั่นแหละ โลละสองบาท
อยากให้ขึ้นราคาหมูครับเพราะราคาหมูตัวนี้ทำเราตั้งแต่เราทำฟาร์มมา ราคาหมูยังอยู่จุดเดิมอยู่ครับ
น้ำมันขึ้นค่าครองชีพอะไรขึ้นทุกอย่าง สินค้าเกษตรก็ยังกว่าจะปรับได้เนี่ยโอ้ยนาน <laughs> นาน
มันก็แรกๆมันก็ดีนะมาหลังๆแย่
ครับ
สามสิบกว่าบาทเพราะเขาว่ามันราคาปลามัน เต็มตลาดเขาก็กดเรา สมมติว่าลง พันตัว พอจะจับได้เหลือสักหกร้อยตัวมันก็โวยวายแล้ว มันหาเราลักปลาเขาขาย แต่มันไม่คิดว่าปลามันตายไง โอ้ยเล่นยากอยู่กับบริษัทไม่อยู่กับมันแล้วแค้นมากๆแค้นมากๆ
เกษตรกรในระบบเกษตรพันธสัญญาหลุดออกไปจากการเป็นลูกจ้างที่กฎหมายต้องคุ้มครอง เพราะมีการทำสัญญารูปแบบต่างๆในลักษณะหลบเลี่ยงกฎหมาย รัฐเองก็มองว่าเป็นอาชีพเกษตรกรอิสระ ที่แม้จะมีกฎกระทรวงที่ว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ออกมา แต่ก็ยังมีข้อจำกัด ไม่ได้กำหนดสิทธิพื้นฐานหลายอย่าง เช่น ค่าตอบแทนการทำงานที่เป็นธรรม การคุ้มครองสุขภาพความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เช่นนี้แล้ว ระบบเกษตรพันธสัญญา ที่จะทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ ควรจะเป็นเช่นไร เพื่อไม่ให้เป็นดังที่มีเสียงพูดกันว่า เป็นเกษตรแบบตีตรวน ที่ผู้ลงทุนร่ำรวยจากการผลิตแบบครบวงจร แต่เกษตรกรนั้นครบวงจน
เพราะฉะนั้นรัฐควรจะจัดกองทุนที่มันเป็นกองทุนหรือรัฐหรือบริษัท ในการที่จะเอากองทุนมาก้อนหนึ่งเพื่อให้ ชาวบ้านที่สนใจอยากจะเลี้ยง แล้วก็ ทำข้อตกลงการเลี้ยงร่วมกันให้มันชัดว่าการลงทุนที่แบกรับความเสี่ยงร่วมกันไม่ใช่ให้เกษตรกรแบกรับคนเดียวเพราะฉะนั้นกองทุนแบบนี้ก็จะเป็นกองทุนในการที่เสริมให้ชาวบ้านเนี่ย ได้ลดปัญหาเรื่องหนี้สินลงหรือลดการสูญเสียที่ดินลงได้
ผมมองว่ามันมันน่าจะมีการ ร่วมกันวิเคราะห์ เรื่องของต้นทุนผลตอบแทนที่พอเหมาะพอควรนะฮะ การที่ไม่เอาเปรียบกัน ในในในเชิงของ ผลตอบแทนผลประโยชน์ที่แอบแฝงนะฮะให้ สังคมได้เข้ามาสนใจตรงนี้นะครับช่วยกันดูแลเพราะว่า ประเด็นเรื่อง พันธสัญญาเนี่ยมันหนีไม่พ้นแน่นอนในสังคมนะเพราะว่าบริษัทเองก็ต้องอยู่ได้เกษตรกรก็ต้องอยู่ได้นะครับ ทุกอย่างต้องอยู่ได้เพราะนั้นก็ต้องมีมีคนดูแลครับ
มันน่าจะมีกฎหมาย คุ้มครอง จะเรียกว่าคุ้มครองแรงงานหรือคุ้มครอง เกษตรกรผู้ทำเกษตรพันธสัญญา แต่ถ้าเขายังอยากทำอันนี้เขาควรจะมีการรวมกลุ่มต่อรองได้ จะต้องมีปัจจัยให้เขาได้สร้างอาชีพทางเลือกนะ มีองค์ความรู้มาหนุนให้เขาได้ค้นหาภูมิปัญญาและมาสร้างขึ้นมา แล้วก็อาจจะต้องคิดเรื่องตลาดรองรับเรื่องอาชีพทางเลือกตรงนี้ด้วย ถ้าหนุนไปควบคู่กับระบบ ทางด้านอุตสาหกรรม ถ้าไม่อคติทางโน้นมากเกินไปนะหันมา มองด้านนี้มันก็จะไปควบคู่กันได้ด้วยดีนะและเกื้อกูลกันได้และถ้าดีก็ต้องแบ่งปันเกื้อกูลสังคมด้วย